มาอยู่กับมานพ Channel ครับพี่น้อง อยู่กับSANYงัดตอครับ กับทีมงานของเถ้าแก่เชษฐ์ งัดตอตาล เพื่อไฟมอน เพื่อแจ้งตัว มาดูพลังของSANYครับพี่น้อง งัดตอตาล ดูต้นตะโนด รากมันเยอะครับ ต้องแคะก่อนครับ โอ้รากมันแบบ รากฝอย ยังไม่สถานเลย ตอนนี้ต้นนี้ตายนานแล้วแต่รากยังไม่เน่า โอ้ย คือสายงัด น่าจะเริ่ม รากเป็นแสน โอ้ รากฝอย รากฝอยเป็นพัน เป็นแสน เอาละ เรียบร้อยพี่น้อง Đây cứ được kho ấy này, kho đấy. Đây, vừa nó cứ được kho bàn tay.
อะไรก็ได้เลยเนาะ
คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ